มาจะมากินเมนูแบบง่ายๆนะคะ ทุกคนจากผักนะคะ ทุกคนเป็นผักชูรสนะคะ ทุกคนแบบนี้เลยนะจ๊ะเอามาลวกน้ำก่อนนะจักน้อยพอให้มันสลบนะคะ ทุกคนเสร็จแล้วก็เอาไปใส่แช่น้ำเย็นนะจักน้อยนะคะ ทุกคนเสร็จแล้วนะคะ ทุกคนเราก็จะมาทำในส่วนของน้ำซอสกันเลยนะคะ ทุกคนตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไปนะคะ ทุกคนเสร็จแล้วก็ตามด้วยซีอิ๊วขาวก็ใส่ลงไปเลยนะคะ ทุกคนเสร็จแล้วก็ซอสหอยเทลงไปเพิ่มนะคะ ทุกคนเพิ่มความหวานด้วยน้ำตาลทรายก็เทลงไปจ้าเสร็จแล้วนะคะ ทุกคนเฮาก็คนให้มันละลายในจักหน่อยแล้วก็ตามด้วยแป้งข้าวโพดละลายน้ำนะคะ ทุกคนใส่ลงไปให้มันเหนืดๆเนาะพอเหนืดเรียบร้อยแล้วนะคะจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ ทุกคนก็เอาไปราดนะคะ ทุกคนผักชูรสนะคะ ทุกคนที่เราได้ทำการลวกแล้วเอาไปน็อกน้ำเย็นไว้นะคะ ทุกคนใส่ลงไปแบบฉ่ำๆเลยนะคะ ทุกคนเป็นเมนูง่ายๆนะคะ ทุกคนแบบว่ากินกับข้าวสวยแซ่บๆนะคะ ทุกคนเป็นนะคะ ผักชูรสนะคะ ทุกคนผัดน้ำมันหอยแบบนี้นะคะ ทุกคนก็ใส่กระเทียมเจียวลงไปเพื่อเพิ่มความหอมและความอร่อยนะคะ ทุกคน